วินาทีประวัติศาสตร์นะฮะคอนเสิร์ตใหญ่ที่สองค่ายใหญ่มาจับมือร่วมกัน
อืม
วงบาซูตื่นเต้นจนวินาทีสุดท้ายพี่
โธ่เอ้ยได้บอกแม่ไปขอนี่คือเพลงของเขานะพยายามร้องไม่ติดลิขสิทธิ์
ครับ
<laughs> จะบอกว่าเห็นภาพสามคนไม่ว่าจะเป็นพี่กำปั้นเอ๋ยนี่นะเดบบี้เอ๋ยหรือว่าพี่โจอี้
<laughs> ครับ
งานนี้บอกเลยว่าบาซูที่ว่าเนี่ยกว่าจะครบสามคนในคอนเสิร์ตเฉียดฉิวมากต้องหามพี่โจอี้เข้า
อืม
ไอ ซี ยู
อุ๊ย
ไปเจอกำปั้นมาถามเรื่องนี้เพราะกำปั้นเป็นคนพาเข้า ไอ ซี ยู เองอะไรยังไงเชิญครับ
ถามพี่กำปั้นครับ
หลังจากคอนเสิร์ตก็รู้สึกเลยว่าเออแก่ขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าสนุกครับก่อนหน้าที่จะมีคอนเสิร์ตไปอาทิตย์หนึ่งนะครับพี่โจก็ชักครับชักที่ห้องอัดเลยอ่ะเดบบี้โทรมาร้องไห้บอกว่าพี่โจแบบว่าชักห้องอัดแล้วก็แบบกระอักมาเป็นเลือดตอนนั้นคุณหมอก็พาเข้าห้อง ไอ ซี ยู แล้วก็ใช้เวลา สองถึงสาม วันนะครับในห้อง ไอ ซี ยู ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันจนคุณหมอบอกว่าวันที่สามคุณหมอบอกว่าโอเคสามารถขึ้นเวทีบนคอนเสิร์ตได้แต่ก็พยายามตัดท่อนอะไรที่ใช้แรงเยอะออกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแกอาจจะเครียดเพราะว่าตอนอยู่ในห้องอัดอะปกติเวลาอยู่ในห้องอัดเนี่ยพี่โจจะเป็นคนที่แบบว่าอัดเพลงได้เร็วที่สุดแต่ว่าพออยู่ห้องอัดเนี่ยแกแบบแกร้องไม่ได้บางคำอะไรเงี้ยอย่างแรปเราอยากพยายามอยากให้แกแรปด้วยอย่างเงี้ยแกก็แรปไม่ได้แกคงจะรู้สึกหงุดหงิดตัวเองเกี่ยวขา มีครับผมมีเพราะว่าท่านี้เหมือนถ้าเกิดว่าไม่ได้เห็นทุกคนก็เหมือนจะแบบ ไม่ได้มาดูบาซูแบบเต็มวงอะไรเงี้ยเหมือนเป็นท่า signature ของบาซูอะไรเงี้ยตอนเข็นเหนื่อยมากเพราะว่ามันเป็นทาง slope ลงไงฮะแล้วเราก็กลัวแกจะพุ่งลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แต่ก็เป็นช็อตที่หลายๆคนประทับใจนะครับหลายๆคนแบบว่าน้ำตาซึมเพราะช็อตนี้ก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจครับแล้วก็อบอุ่นใจมากๆ
มองในมุมส่งกำลังใจก็คือส่งกำลังใจให้พี่โจอี้สุดๆเลยค่ะแล้วก็บาซูทั้งสามคนแต่ในมุมที่เราชื่นชมกันคือขอบคุณนะพี่ขอบคุณพี่กำปั้นมากที่ทำสิ่งนี้ให้เราได้เห็นกันและรวมถึงว่าขอบคุณโซเชียลมากๆที่เราได้รู้ว่าวงเนี้ยเขารักกันจริงๆ
จริง ๆ ครับ เห็นเขารักกันแบบนี้
อืม
แฟน ๆ ก็ยิ่งรู้สึกแบบใจฟูเนาะ
ครับบูน่ารักมากเลย
อืมน่ารักจัง นะครับ ตำนานจริง ๆ มืออาชีพสุด ๆ ครับ
ครับผม